สวัสดีครับพบกับผมหมอหยุ่นนะครับกับการอ่านดวงจากการเปิดไพ่ยิปซีนะครับคลิปนี้ก็เป็นการอ่านดวงของผู้ที่เกิดวันเสาร์นะครับพลังดวงระหว่างวันที่ 16 ถึง 31 พฤษภาคมพุทธศักราช 2568 นี้นะครับเกี่ยวกับการงานการเงินและก็ความรักความสัมพันธ์โดยกว้างๆนะครับไม่ได้เฉพาะเจาะจงเป็นดวงส่วนตัวของผู้หนึ่งผู้ใดนะครับก็ขออาจารย์วันเสาร์ทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนั้นได้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับให้พิจารณารับเอาแต่พลังงานบวกพลังงานดีๆเพื่อเป็นพลังเป็นกำลังใจให้กับท่านในแต่ละวันนะครับคำพยากรณ์ที่ดีๆนะครับที่ได้อ่านออกมานั้นก็ขอให้สร้างความสำเร็จสมหวังสมปรารถนานำมาซึ่งความมั่งคั่งมั่งมีสีสุขให้กับผู้ที่เป็นชาววันเสาร์ที่เข้ามารับชมรับฟังในคลิปนี้ อะไรที่ไม่ดีก็ปล่อยวางทิ้งไว้ในคลิปนี้นะครับอะไรที่ผิดพลาดมาก็ขออภัยมาณโอกาสนี้ด้วยขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการสนับสนุนขอบคุณทุกการรับชมรับฟังนะครับ ก็มาดูกันนะครับว่าจากวันเสาร์นะครับในช่วงวันที่ 16 ถึง 31 พฤษภาคมนี้เกี่ยวกับการงานการเงินความรักความสัมพันธ์นั้นจะเป็นไปในแนวทางใดนะครับตั้งจิตอธิษฐานขอพลังจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั้งปวงเทพเทวาเทวดาทั้งหลายทั้งปวงสิ่งมงคลทั้งหลายทั้งปวงในจักรวาลนี้โปรดได้สื่อพลังดวงผ่านมาทางไพ่ยิปซีให้พอได้อ่านได้รู้แนวทางให้กับผู้ที่เป็นจ่าวันเสาร์ที่เข้ามารับชมรับฟังในคลิปนี้ด้วยเถิด ขอพลังไพ่ใบแรกที่จะบ่งบอกถึงสภาวะความเป็นตัวตน ให้กับจ่าวันเสาร์ที่เข้ามารับชมรับฟังในคลิปนี้ได้พอรู้แนวทางในช่วงวันเวลาดังกล่าวนี้ในสภาวะความเป็นตัวตนในเวลาดังกล่าวนี้จะเป็นอย่างไรนะครับ รู้สึกจะเหมือนวันศุกร์เลยนะครับของชาววันศุกร์ก็ได้3ถ้วยเหมือนกันนะครับ ความสำเร็จนะครับที่จะทำให้ท่านเปี่ยมไปด้วยความสุขความอุดมสมบูรณ์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการงานธุรกิจใดๆนะครับในหน้าที่ตำแหน่งประจำในธุรกิจส่วนตัวอะไรก็ตามแต่นะครับไม่ว่าจะมีความมั่นคงอยู่แล้วหรือจะ มีการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆก็ตามนะครับที่จะทำให้ชาววันเสาร์รับโอกาสของความสำเร็จได้เฉลิมฉลองนะครับในเรื่องของผลประโยชน์ที่จะเข้ามาเติมเต็มสร้างความสุขความอุดมสมบูรณ์ให้กับชาววันเสาร์นะครับ แล้วก็ไปต่อมานะครับการรุกหน้าคืบหน้าต่อไปในทิศทางที่ดี2ไม้เท้านะครับบางท่านช่วงนี้อาจจะมีการเตรียมการโครงการอะไรใหม่ๆเข้ามานะครับในเรื่องของการต่อยอดก็ตามนะครับที่มีความสำเร็จมั่นคงอยู่แล้วก็มีการขยายความเติบโตมากยิ่งขึ้นนะครับบางคนก็ ขยายข้ามน้ำข้ามทะเลไปในต่างประเทศหรือบางคนอาจจะมีการเปิดอะไรก็มาใหม่ที่มาคู่ขนานกับความสำเร็จเดิมอยู่แล้วนะครับหรือใครที่ยังไม่มีธุรกิจอะไรส่วนตัวก็จะมีการวางโครงการนะครับในการที่จะสร้างธุรกิจส่วนตัวให้เกิดขึ้นนะครับมีการวางแผนรับบุคลากร รอผู้หุ้นส่วนเข้ามาสนับสนุนในทิศทางที่ดีนะครับเตรียมวางแผนโครงการในการที่จะเดินหน้าเติบโตต่อไปที่จะไปสู่เส้นทางของความสำเร็จนะครับเงินทุนมาสนับสนุน ใครที่มีเงินก้อนอยู่นะครับก็จะนำเงินเก็บออมสะสมนั้นมานะครับเพราะว่าโอกาสทางสังคมนั้นอาจจะเปิดโอกาสให้ท่านที่อยากจะนำเงินทุนมาสร้างธุรกิจอะไรของตัวเองเกิดขึ้นนะครับที่จะเก็บเกี่ยวผลประโยชน์ต่อไปที่จะให้ท่านได้รับผลประโยชน์ออกดอกออกผลในเรื่องของเงินเก็บออมที่มีอยู่นะครับก็เป็นโอกาสดีๆของการที่จะสร้างรายได้รายรับสังคมให้ท่านเก็บเกี่ยวไปสู่เส้นทางของความอุดมสมบูรณ์นะครับทำให้ครอบครัวมีกินมีใช้เก็บออมรอมริบมากมายมากยิ่งขึ้น4เหรียญนะครับที่จะทำให้ท่านสมบูรณ์ในเรื่องทรัพย์สินเงินทองที่เก็บเกี่ยวผลประโยชน์ในเรื่องของความสำเร็จเข้ามาอย่างมั่นคง อย่างต่อเนื่องนะครับ ดูแลทั้งตัวเองและครอบครัวมีความสุขในทิศทางที่ดีแต่อาจจะมีความยุ่งยากสักนิดหนึ่งนะครับอาไม้เท้าขึ้นมาช่วงนี้นะครับแม้จำในความสำเร็จนั้นที่เกิดขึ้นกับชาววันเสาร์ก็ตามแต่การทำงานร่วมกับผู้อื่นนะครับในช่วงนี้อาจจะมีสภาวะของความยุ่งยากสักนิดหนึ่งนะครับอาไม้เท้าขึ้นมาอาจจะเป็นเกี่ยวกับลูกน้องบริวารระหว่างลูกน้องกับหัวหน้านะครับช่วงนี้อาจจะไม่ค่อยลงรอยกันสักเท่าไหร่ก็ได้นะครับที่บางทีนั้นหรือบางคนก็เจอกับลูกน้องที่มีความกระด้างกระเดื่องนะครับอาจจะไม่ค่อยเชื่อฟังสักนิดหนึ่ง นะครับที่อาจจะเรียกว่ามีพลังต่อต้านในคำสั่งอะไรต่างๆนะครับที่จะทำให้ชาววันเสาร์ต้องจัดการหรือเจออะไรก็มาเป็นอุปสรรคปัญหาแต่ทุกอย่างจะเคลียร์ลงตัวได้ในทางที่ดีนะครับที่จะทำให้ไปสู่เป้าหมายแห่งความสำเร็จ นะครับท่านมีพลังมี passion ในการที่จะขับเคลื่อนในการที่แก้ไขในการที่จะใช้เทคนิคไอเดียต่างๆที่หลากหลายนะครับในเชิงความรู้ในเชิงวิชาการในเรื่องของประสบการณ์ต่างๆนะครับไอเดียที่ดีๆนะครับมาจัดการบริหารในสถานการณ์ต่างๆนั้นแม้จะเจอความยุ่งยากอะไรก็ตามนะครับแต่ไม่ย่อท้อไม่หวั่นไหวก็ทำให้ท่านนั้นสร้างโอกาสดีๆนะครับในการที่จะ ทำให้เริ่มต้นสู่เส้นทางของการเจริญเติบโตปัญหาต่างๆที่มีนั้นจะถูกกระจัดออกไปแล้วก็สร้างโอกาสของการเริ่มต้นบางคนนะครับที่มีการเริ่มต้นนี้อาจจะไปเริ่มต้นในต่างถิ่นต่างประเทศได้ด้วยนะครับเพราะว่าหนึ่งไม้เท้าขึ้นมาในเรือนของมรณะเกี่ยวกับถิ่นแดนไกลนะครับกับการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะครับบางคนที่มีการเตรียมโครงการ ที่จะเปิดธุรกิจอะไรของตัวเองหรือจะการต่อยอดนะครับขยับขยายข้ามน้ำข้ามทะเลสองไม้เท้านะครับที่จะสร้างผลประโยชน์ให้เกิดขึ้นอาจจะไป เริ่มต้นในต่างจังหวัดที่แดนไกลหรือในต่างประเทศก็ได้สำหรับบางท่านนะครับก็เป็นโอกาสที่ดีและก็การเริ่มต้นนี้จะเจริญงอกงามต่อไปสู่ความรุ่งเรืองนะครับในการที่จะทำให้ท่านนั้นเก็บเกี่ยวผลประโยชน์ต่อไปด้วยความอุดมสมบูรณ์นะครับแล้วก็ยกระดับความเติบโตเด็กถือเหรียญนะครับที่ท่านจะเจริญรุ่งเรืองมากกว่าเดิมนะครับอะไรที่ก่อนหน้านี้มีการเตรียมโครงการเอาไว้แล้วก็ไม่มีโอกาสในการที่จะสร้างให้เป็นโปรเจกต์ให้เป็นธุรกิจอะไรขึ้นมาอาจจะด้วย อะไรก็ตามแต่นะครับที่เป็นอุปสรรคปัญหาในเรื่องของความยุ่งยากอะไรต่างๆแล้วก็ทำให้ไม่มีโอกาสในการของการเริ่มต้นนะครับก็จะทำให้ท่านนำสิ่งนั้นมานะครับมาเริ่มต้นแล้วก็สู่เส้นทางของการเจริญเติบโตรุ่งเรืองต่อไปนะครับได้รับพลังสนับสนุนเกื้อกูลในทิศทางที่ดีก็ทำให้สู่ ความสำเร็จที่จะทำให้ท่านเก็บเกี่ยวผลประโยชน์ด้วยความอุดมสมบูรณ์นะครับเต็มประเด็นไพ่ใหญ่ด้วยนะครับในเรื่องของกรรมะเกี่ยวกับการงาน โดยเฉพาะนะครับที่ท่านนั้นสามารถรักษาสมดุลและก็สร้างความสำเร็จเติบโตเป็นที่ประสงค์ที่ต้องการได้สำเร็จในทิศทางที่ดีนะครับและก็สามดาบในเรื่องของลาภะ และก็8ดาบในเรื่องของความวินาศนะครับสิ่งที่ต้องระมัดระวังในช่วงนี้นะครับที่จะวันเสาร์อาจจะต้องระมัดระวังด้วยนะครับในเรื่องของผลกระทบกระเทือนที่มาจากความกดดันอะไรต่างๆนะครับที่ทำให้ชาววันเสาร์ต้องเจอก็ได้นะครับที่อาจจะเป็นผลร้ายแรงซึ่งห้าไม้เท้านะครับขึ้นมาในเรือนของปุตตะเกี่ยวกับลูกน้องบริวารอะไรต่างๆนะครับที่อาจจะเกิดจากภาวะของความยุ่งยากเกิดขึ้นในช่วงนี้นะครับของชาววันเสาร์ใครที่มีลูกน้องหลายๆคนอาจจะมีปัญหาเข้ามาแล้วก็ส่งผลกระทบให้กับชาววันเสาร์ได้ด้วยเช่นกันนะครับซึ่งอาจจะเป็นพลังกดดัน ให้เกิดขึ้นกับชาววันเสาร์นะครับ แต่ชาววันเสาร์ก็สามารถในการที่จะ ปรับสมดุลได้ในทิศทางที่ดีนะครับในสภาวะนั้นแม้จะมีเข้ามาก็ตามนะครับ ที่จะทำให้ชาววันเสาร์นั้น มีพลังแรงดึงดูดนะครับแม้จะมีความเรียกว่าไม่กระจ่างชัดในสถานการณ์ต่างๆหรือมีความกังวลหรืออะไรก็ตามที่ทำให้ ชาววันเสาร์ต้องเจอในสภาวะที่ เรียกว่า คิดต้องไตร่ตรองพอสมควรนะครับในสถานการณ์ของความกังวลที่มีเข้ามาอาจจะด้วยเป็นปัญหาที่อาจจะเกี่ยวกับลูกน้องบริวารนะครับหรือเพื่อนร่วมงานที่ก็ทำงานกันของลูกน้องบริวารแล้วก็มีปัญหาอะไรสร้างความยุ่งยากสร้างความกดดันให้เกิดขึ้นในช่วงวันเวลาดังกล่าวนี้นะครับที่อาจจะ บางทีก็ลูกน้องแบ่งกลุ่มแบ่งพวกอะไรกันในช่วงนี้นะครับก็อันนี้อาจจะเป็นผลกระทบให้กับชาววันเสาร์ได้เช่นกันนะครับ แต่อย่างไรก็ตามในพลังความกดดันนี้ชาววันเสาร์นะครับ จะมีพลังในการที่จะรักษาสมดุลได้ในทิศทางที่ดีเพราะว่าไพ่เทมเปอเรนต์เป็นไพ่ใหญ่นะครับในเรื่องของกรรมะโดยเฉพาะเกี่ยวกับการงานกับการบริหารให้เกิดความสมดุลในทิศทางที่ดีแม้น3ดาบขึ้นมา8ดาบขึ้นมาก็ตามนะครับแต่เป็นเพียงไพ่เล็กกว่านะครับจะได้รับการคุม จากไพ่ที่ใหญ่กว่านะครับที่จะทำให้สถานการณ์ต่างๆที่มีพลังความกดดันมากระทบกระเทือนอะไรก็ตามนะครับที่จะทำให้ชาววันเสาร์แก้ไขในสภาวะต่างๆนั้นด้วยความปลอดภัยในทิศทางที่ดีนะครับที่จะยกระดับไปสู่เส้นทางของความเจริญเติบโตมากกว่าเดิมไม่ว่าอะไรจะเป็นปัญหายุ่งยากก็ตามนะครับที่จะเกิดขึ้นก็จะทำให้ชาว วันเสาร์นั้นสามารถคลี่คลายปัญหาต่างๆได้เบ็ดเสร็จรวดเร็วนะครับที่ไปสู่ของความมั่นคงในเส้นทางของความปลอดภัยและรักษาสมดุลนะครับพลังแรงดึงดูดที่ดีนะครับแม้ว่าจะได้เข้ามาเป็น ในทางลบๆทำให้ชาววันเสาร์นั้นกังวลก็ตามนะครับ ทางด้านการเงินนะครับในช่วงวันเวลาดังกล่าวนี้ของชาววันเสาร์ การเงินของท่านนั้น จะมีเงินเส้นทางใหม่ๆนะครับก็มาเติมเต็ม ในเส้นทางเดิมๆนั้นก็มีความมั่นคงอยู่แล้วนะครับในความสำเร็จที่จะให้ท่านนั้นเก็บเกี่ยวผลประโยชน์อย่างต่อเนื่องนะครับโดยความเป็นอัศวินถือเหรียญนะครับที่สังคมเปิดโอกาสให้ท่านเก็บเกี่ยวผลประโยชน์ในความสำเร็จนั้นอย่างมั่นคงนะครับทำให้ท่านมีเหลือเก็บเหลือใช้ด้วยความอุดมสมบูรณ์4เหรียญนะครับแล้วก็ หลายๆรูปแบบในความสำเร็จนั้นการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆเข้ามานะครับที่จะทำให้ท่านมีสร้างรายได้รายรับเส้นทางใหม่ๆเข้ามาด้วยนะครับมายกระดับความเติบโตทางการเงินให้มีเหลือเก็บเหลือใช้มากยิ่งขึ้นหลายๆท่านก็จะมีเป้าหมายนะครับในการใช้จ่ายการเงินที่บางท่านก็อาจจะเกี่ยวกับการเงินที่จะต้องเก็บออมสะสมที่อาจจะมีเป้าหมายร่วมกับคู่รักคู่ครองนะครับที่อาจจะ มีตั้งเป้าหมายในการจับจ่ายใช้สอยในการสร้างอะไรนะครับเพราะว่าอัศวินถือไม้เท้าขึ้นมาในเรือนของปัตตานีนะครับที่อาจจะมีการ ต้องทุ่มเทพยายามในการสร้างงานให้มากยิ่งขึ้นที่จะสร้างรายได้ให้มากยิ่งขึ้นในเงินหลั่งไหลเข้ามามากยิ่งขึ้นแล้วก็มีเหลือเก็บเหลือใช้มากยิ่งขึ้นในการที่จะบางทีก็ที่จะสร้างบ้านสร้างที่ดินร่วมกับคู่รักคนรักในอนาคตนะครับหรือที่จะจับจ่ายใช้สอยในเกี่ยวกับการ เกี่ยวกับรถเกี่ยวกับเปลี่ยนรถใหม่ซื้อรถสำหรับบางท่านนะครับหรือที่จะซื้อสิ่งของอะไรก็ตามที่มีราคาสูงสูงมากมายจึงอาจจะมีการทุ่มเทในช่วงนี้นะครับในการที่จะเก็บเกี่ยวผลประโยชน์ทางการเงินให้มากยิ่งขึ้นเพื่อสร้างความอุดม สมบูรณ์ก็เรียกว่าช่วงนี้ก็มีสิ่งที่เป็นอาริให้กับชาววันเสาร์ก็คือการที่ท่านต้องการเงินที่มีมากยิ่งขึ้นด้วยความเป็น9เหรียญนะครับในเรือนของอาริที่บางทีหลายๆท่านจากวันเสาร์นะครับที่จะต้องระดมเงินเข้ามาให้เก็บออมสะสมมากยิ่งขึ้นสร้างรายได้ให้มากยิ่งขึ้นนะครับจึงอาจจะทำให้ชาววันเสาร์ในช่วงนี้อาจจะเหนื่อยสักนิดหนึ่งนะครับ ในการที่จะสร้างเงินสร้างรายได้ได้รับเข้ามาเพื่อที่จะให้ทันกับสถานการณ์ของรายจ่ายที่มีการตั้งเป้าหมายเอาไว้นะครับจึงอาจจะต้องต่อสู้พอสมควรในการที่จะสร้างรายได้ให้มีมากขึ้นแล้วก็เก็บออมให้มีมากขึ้นนะครับแต่ก็จะไปสู่เป้าหมายแห่งความสำเร็จ แต่ก็ต้องระมัดระวังด้วยนะครับในช่วงนี้การที่จะทำอะไรก็ตามในการลงทุนอะไรใหม่ๆชาววันเสาร์ก็ต้องระมัดระวังด้วยนะครับเพราะบางทีนั้นท่านอาจจะเรียกว่า เข้าตำราได้เงินจากความสำเร็จเข้ามามากมายแล้วก็อาจจะไปเสียลาภได้ด้วยเช่นกันอันนี้ก็ต้องระมัดระวังนะครับเพราะว่าสามดาบขึ้นมาในเรือนของลาภะ อาจจะทำให้ท่านเสียลาภได้เช่นกันแทนที่จะมีลาภนะครับอันนี้ก็ต้องระมัดระวังด้วยนะครับเพราะว่าแปดดาบก็ขึ้นมาที่จะทำให้ท่านนั้นกับสภาวะอะไรก็ตามนะครับที่ไม่มีความกระจ่างชัดและก็ทำให้สุ่มเสี่ยงนั้นที่จะวันเสาร์ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษนะครับที่ทำธุรกรรมทางการเงินในช่วงนี้โดยเฉพาะในเรื่องของการลงทุนอะไรใหม่ๆนะครับในการต่อยอดในความมั่นคงอยู่แล้วก็ตามหรือในการที่จะสร้างธุรกิจอะไรของตัวเองเกิดขึ้นเริ่มต้นแล้วก็รอในเรื่องของหุ้นส่วนอะไรมาสนับสนุนนะครับอันนี้ก็ต้องระมัดระวัง เช็คให้รายละเอียดต่างๆให้รอบคอบอะไรถ้าไม่ชัดเจนก็ไม่ควรที่จะสุ่มเสี่ยงนะครับเพื่อความปลอดภัยของท่านจะทำให้ท่านรักษาสมดุลทางการเงินของท่านด้วยความปลอดภัยในทิศทางที่ดีนะครับ ในเส้นทางความรักความสัมพันธ์นะครับในช่วงนี้ จากวันเสาร์นะครับคนที่โสดนะครับ ก็มีโอกาสนะครับในการที่จะพบรักเข้ามาได้ด้วยแต่การพบรักนี้อาจจะมีสถานการณ์ของการเดินทางเกิดขึ้นนะครับ ที่บางทีก็ไปพบกับใครสักคนในถิ่นแดนไกลก็ได้นะครับอาจจะเป็นในถิ่นแดนต่างประเทศก็ได้มีการเดินทางหรือถ้าไม่ต่างประเทศก็อาจจะเป็นต่างจังหวัดนะครับที่เดินทางไปพบกับใครสักคนหนึ่งแล้วก็มีเริ่มต้นในความรักความสัมพันธ์ที่จะมีเข้ามานะครับแต่ในความรักความสัมพันธ์นี้อาจจะเจอกับอุปสรรคปัญหาพอสมควรเช่นกันนะครับในการที่จะไปสู่เป้าหมายแห่งความสำเร็จนั้นอาจจะต้องต่อสู้พอสมควรนะครับที่ต้องเหน็ดต้องเหนื่อย นะครับในการทุ่มเท แต่อย่างไรก็ตามถ้าท่านมีพลังมีแรงขับเคลื่อนนะครับก็จะทำให้ท่านไปสู่เป้าหมายของการได้เฉลิมฉลองความผูกพันความสำเร็จในอนาคตได้ในทิศทางที่ดีนะครับถ้าไม่ยอมแพ้เสียก่อนนะครับ ส่วน บางคนก็ยังต้องอยู่กับความเป็นโสดเช่นกันนะครับที่บางทีนั้นบางคนก็เพิ่งผิดหวังในเรื่องของความรักความสัมพันธ์มาก็ได้นะครับและก็ในช่วงนี้อยากจะใช้ตัวเองอยู่กับความเป็นส่วนตัวปิดหูปิดตานะครับไม่อยากจะพบหน้าพบปะผู้คนก็อยากจะใช้เวลารักษา เยียวยากายใจเพื่อปรับสมดุลนะครับให้จิตใจร่างกายนั้นมีสภาพสมดุลที่มั่นคงมากยิ่งขึ้นนะครับก็เลยไม่ปรารถนาในการที่จะเสาะแสวงหาความรักใหม่หรือบางคนไม่ได้เจอปัญหาอะไรมาก่อนหน้านี้นะครับก็มีความสุขกับการอยู่แบบตัวเองแบบ ลำพังก็ตามนะครับมีกินมีใช้มีจ่ายนะครับมีงานทำมีอาชีพมีที่หลับนอนด้วยความสุขสำราญเบิกบานใจแม้จะอยู่ลำพังคนเดียวก็รักกับตัวเองนะครับก็มีความสุขอย่างสด ส่วนบางคนแม้จะมีความพึงพอใจใครสักคนหนึ่งก็ตามนะครับก็ยังตามสืบตามส่องยัง ดูไปเรื่อยๆนะครับอย่างมีคุณค่าแต่ก็ไม่ได้ ประสานความรักความสัมพันธ์ให้เกิดขึ้นนะครับอาจจะด้วยอุปสรรคปัญหาอะไรที่ยังมีมากมายนะครับที่ยังไม่มีโอกาสในการที่จะเริ่มความรักความสัมพันธ์ให้เกิดขึ้นก็ยังต้องอยู่แบบโสดๆที่ดูสถานการณ์ไปเรื่อยๆก่อนนะครับส่วนคู่รักคู่สัมพันธ์นะครับความรักความสัมพันธ์ในช่วงนี้อาจจะมีสภาวะอะไรเข้ามานะครับทำให้เป็นพลังกดดันได้เช่นกันที่มีผลกระทบกระเทือนในความรักความสัมพันธ์นะครับแม้จะมีความมั่นคงในความสัมพันธ์อยู่แล้วก็ตามนะครับแต่อาจจะมีอะไรเข้ามาทำให้เป็น จุดชนวนให้เกิดเป็นป้องแง่แม่งอนเป็น มีการกระทบกระทั่งมีปากมีเสียงอะไรนะครับในความสัมพันธ์ได้เช่นกันแต่ท่านก็ไม่ได้ปล่อยปละละเลยนะครับในการที่จะใส่ใจในการที่จะดูแลแม้จะมีสภาวะของความหึงหวงแหนอะไรเข้ามานะครับซึ่งบางคนนั้นสภาวะของความหึงหวงแหนนี้อาจจะมาจาก บางทีก็ไม่ได้เกิดขึ้นด้วยตัวเองนะครับแต่บางทีนั้นอาจจะเจอกับคนในครอบครัวก็ได้นะครับก็เรียกว่ายุแยงตะแคงรั่วนะครับที่อาจจะ เสริมโน่นนิดเสริมนี่หน่อยนะครับที่ทำให้ความรักความสัมพันธ์ของคู่รักนั้นได้ผลกระทบกระเทือนนะครับซึ่งบางทีก็ไม่มีอะไรที่กระจ่างชัดนะครับแต่นำมาพูดให้ ผู้ที่เป็น พลังของชาววันเสาร์กับคู่รักนั้นได้รับผลกระทบนะครับที่บางทีคนในครอบครัวนำเรื่องที่ ปฏิติประต่อเอาเองแล้วก็มาคุยมาทำให้คู่รักก็มีปัญหากันได้ด้วยเช่นกันนะครับซึ่งอาจจะไม่ได้เกิดโดยตรง จากชาววันเสาร์กับคู่รักเองโดยเฉพาะนะครับซึ่งอาจจะได้รับ จากคำพูดคำจาการเรียกว่าการ เสริมอะไรที่ให้มีผลกระทบในเรื่องของการหึงหวงแหนนั่นเองนะครับแต่อย่างไรก็ตามก็ คู่รักจะมีการรักษาสมดุลกันในทิศทางที่ดีนะครับแม้จะมีสภาวะความหึงหวงแหนเข้ามาก็ตามก็มีพลังมี passion ในการที่จะดูแลร่วมกันนะครับโดยอัศวินถือไม้เท้านั้นก็ไม่หวั่นไหวกับสถานการณ์ใดๆต่างๆนะครับไม่ว่าอะไรจะเข้ามาจะส่งเสริมยุแยงตะแกงรั่วให้มีในเรื่องของผลกระทบในความรักความสัมพันธ์ก็ตามนะครับก็พร้อมที่จะร่วมมือร่วมแรงร่วมใจกันที่จะมีคุณค่าซึ่งกันและกันนะครับเติมเต็มอะไรที่มีพลังใหม่ๆแห่งความสดชื่นแจ่มใสนะครับก็รักษาสมดุลในความรักความสัมพันธ์ได้ในทิศทางที่ดีแล้วก็เดินหน้าต่อไปอย่างมั่นคงนะครับอาจจะมีโอกาสสำคัญสำคัญเกี่ยวกับวันสำคัญในความรักความสัมพันธ์เข้ามาให้ได้เฉลิมฉลองในช่วงนี้นะครับส่วนบางคู่นะครับก็จะมีข่าวดีในเรื่องของการตั้งครรภ์จะมีทายาทเข้ามาได้ด้วยในช่วงนี้นะครับก็เป็นโอกาสดีๆที่จะรับข่าวดีๆถ้าใครที่รอในเรื่องของการที่จะมีบุตรมีทายาทต่อไปนะครับ นี่ก็คือโดยภาพรวมๆนะครับของผู้ที่เป็นชาววันเสาร์นะครับ ที่เข้ามารับฟังรับชมในคลิปนี้นะครับช่วงวันที่ 16 ถึง 31 พฤษภาคมนี้ ก็ขอให้ชาววันเสาร์ทุกท่านนะครับมีความสำเร็จมั่นคงอุดมสมบูรณ์นะครับแล้วก็มีความรักที่มีความอบอุ่นมีครอบครัวที่มีความมั่นคงด้วยความสุขนะครับขอบคุณครับ